ทำไมการลงทุนโรงแรมและรีสอร์ทจึงสามารถสร้างรายได้เพิ่มความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดี เพราะสิ่งนี้ค่ะ นั่นคือนะคะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตนั่นเอง สังเกตว่าจากพื้นที่ดินเปล่าๆคือมีที่ดินเปล่าแล้วพัฒนามาเป็นพื้นที่ธุรกิจนั่นเอง เลยทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นโดยประมาณ 30% และเมื่อไรก็ตามที่ยิ่งเป็นรีสอร์ทนะคะแล้วมีพื้นที่ดินเยอะๆนั่นหมายความว่าราคาจะพุ่งสูงขึ้นแบบชนิดที่นะคะรวดเร็วและที่สำคัญยิ่งถือครองนานนะในแต่ละปียิ่งถือครองที่ดินเยอะๆนะมีที่ดินเยอะเนี่ยในแต่ละปีราคาจะเพิ่มสูงขึ้นและสามารถสร้างเขาเรียกว่าประเภทการลงทุนประเภทนี้ สามารถสร้างรายได้ความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่คือนะเป็นหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นความลับเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะคะลงทุนในทรัพย์ประเภทนี้แล้วจะสามารถสร้างกำไรได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ก็นำเคล็ดลับนี้มาฝากกันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะอยากจะทราบรายละเอียดว่าณเวลานี้เนี่ยลงทุนอะไรดียินดีให้คำปรึกษานะคะ และที่สำคัญ ไม่ว่า Facebook และนะคะ เพจครูอัยอสังหาก็แบ่งปัน ในเรื่องของการทำอสังหาหรือการลงทุนอสังหา มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ